สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี ยามเย็นๆนะคะ แฟนช่องนะคะของ ช่องมณีนะคะ แอดมณีก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูบรรยากาศนะคะที่ กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นศาลของหลวงปู่สวงนะคะ ว่ารถติดลมตรงนี้นะคะ ก็เลย สร้างศาลให้กับหลวงปู่นะคะ ที่มาที่ไปนะคะ ท่านผู้ชม ท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะ กระท่อมละสังขารบ้านดุล ตำบลอโพนอำเภอบัวเชษนะคะจังหวัดจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยากมาก็มาได้ค่ะท่านผู้ชม มากราบไหว้มาขอพร กับหลวงปู่นะคะ ท่านใดที่มาขอนะคะ ก็สำเร็จไปหลายๆท่านแล้วนะคะ แอดมินีก็ขอเชิญชวนนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมมา ทำบุญนะคะที่ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ เชิญได้นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ แอดมินีก็ขอฝากช่องนะคะ ไว้กับ ท่านผู้ชมด้วยนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิป ดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ
อืม
ค่ะวันนี้นะคะก็
คือสิบ
มีสองช่องมานะคะท่านผู้ชม
วันที่ วันที่สองก็เข้าสองสามสี่ห้าอีกครั้งวันที่สามไม่เข้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
มันขอเลขอยู่หม้องใดนี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะจ้า แนะนำช่องเลยค่ะ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมครับ <laughs> อืม
ช่องใหญ่เนาะ
โอ้ยบนีมา
ฝากช่องเล็ก
ผ่านมาทางนี้พอดีหลวงปู่สวงก็เลยผ่านมานะอืม
ว่า อ๋อค่ะ
ก็เลยจะผ่านมา
อยู่บ้านใดจังหวัดใดจ้ะ
ผมอยู่ร้อยเอ็ดคนร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดอืมครับ
ว่า โอ้เคยเห็นแต่เคยเห็นเคยได้ยินแต่ชื่อนี่เห็นหน้าละค่ะ
แม่น ครับ นี่ครับหนุ่มอาร์มคนเดิมครับ
เนาะ
ครับกับมากับช่องอาร์มพ่นด้วยกัน
จ้าเนาะสองช่องมานำ
ช่องพ่น channel
อันนี้เป็นหลานครับ
กันเนาะ
<laughs> ก็เลยฝากมาน้ำเพลิน
หลานพาเฮ็ดกับไปนำกันกับหลานเนี่ยล่ะ
อืม ครับ
โอ้ค่ะ ดีเนาะมีหมู่ยางเนาะ
แมน แมนครับผม
จ้ะ
มีหยังก็ค่อยได้ปรึกษากันแหน่
เป็นได้ได้โชคได้ลาภเป็นบ่
แม่นจ้ะเราต้องมีหมู่ค่ะ
ได้โชคได้ลาภกันอยู่เป็นบ่จักหน้อยอยู่
ได้ตัวเลขมาอยู่แต่ว่างบ่ซื้อบ่ถูกจ้า
<laughs> แม่นว่าอืมครับ
ได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่างบ่ซื้อไปซื้อหกศูนย์
อืมค่อยๆเป็นค่อยไปเด้อ
จ้า
เออท่านผู้ชมก็อย่าไปหนักหลายเลยล่ะถ้าเจ้าหาให้มากก็เบิ่งกันเป็นแนวทางเอานะครับแม่นครับ
เนาะ เนาะแม่นจ้ะ
เพราะว่ามันก็มี อ่า มันก็มีอย่างไรอ่ะมีโชคมีลาภเป็นเขาบ่เขาเป็นเรื่องธรรมดาครับผมมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าให้เขาทุกงวดมันก็ถือว่า
แม่น
<laughs> ก็ดีแล้วนะ
เนาะ
มันก็เป็นแล้วแต่เฮาเบิ่งเอานะครับ แต่ละแต่ละสถานที่ที่เขาไปพาไปทายนี่แหละ
ค่ะ แม่น
นะครับ ก็จะ
บ่แม่นว่าง่ายๆเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับผมอย่าลืมติดตามด้วยล่ะช่องคนนี้มานี่ช่องมานี่ครับผม
จ้ะ ค่ะ จ้ะมณี Channel ค่ะ
ครับหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็อาร์มพ่นนะเพิ่นหูกันอยู่หรอก
จ้า
ครับบ่เป็นหยัง
คนติดตามคนหูอยู่
จ้า
นะครับ
ได้ตัวเด็ดๆบ่จ้ะงวดนี้
งวดนี้ก็เห็นแต่เบิ่งหาไปขอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มังมังมังหัน มังหันผมไปศาลเอ่อแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะผมไปเขย่าเซียมซี
เออ
ได้สี่หนึ่งหกมาเขย่าอยู่ศาล
ได้หนึ่งหก
หลวงปู่สวงมังหันได้หนึ่งหกครับ
บ่
อืมเดี๋ยวมันตรงกัน
เลขตรงกันเลย
อืม
อันนี้ก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเอา
อืม
เป็นแนวทางเนาะ
พี่น้องแม่นเพราะว่าการเสี่ยงโชคมันก็ว่าง่ายๆมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วก็
ครับผมครับผม อืม
อืม
เฮาก็ให้เบิ่งไว้เอา
จ้ะเป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
จ้ะ
<laughs> นี่ยังไร
แล้วพี่อาร์มล่ะคะยังไม่ได้บอกเลย
ฮะ โอ้ยกับบังหันมันเลขก็ตรงบักม่วงได้บ้าแปดแปด
ว่า
เออมันตรงกับเลขบักม่วงผม
เอ้า นุ่มอามกับเขย่าได้แปดแปดตัวบางหันเนี่ย
แม่นก็ได้แปดแปด
อยู่หลวงปู่อะ
เมื่อกี้เนี่ยบอก
แม่นเพราะว่าไอ้
แม่นครับเขย่าสองเที่ยได้แปดแปดเลย
ผมถ่ายคลิปก่อนอันนี้คือเรื่องบักม่วงบักม่วงบักม่วงให้โชคของผมแหมแต่คล้ายๆว่าแบบมันมาตรงกับเลขบักม่วงพอดี
อืม อืม
บักม่วงก็ได้มาแปดแปด
บักม่วงอยู่ไสจ้ะ
เป็นบักม่วงอยูเฮียนคล้ายๆกับว่าบักม่วงมันเป็นมันก็อยู่เฮียนผมมาล่ะ
อ๋อ
แค่ว่ามันให้โชคมาช่วงนั้นกำลังบูมเนาะบักม่วงเขาเก่างวดติดต่อกันเลย
อืม
เขาก็ติดต่อกันเลยแบบแทบก็ว่าบ่พลาดก็ว่าได้บัดที่นี่มันก็ดับเนาะบักม่วงเนาะมันก็หมดไปเนาะ
บ่ ค่ะ
มันคล้ายว่าบักม่วงมันอยู่ต้นกับต้นบักนาวแหม
โบ
อยู่กับต้นบักนาวบัดที่นี่บักนาวหนามมันเนาะก็ขูดไปขูดมาบางคนเขาว่าผมเขียน
จ้ะ อืม
เออให้เจ้ามาเบิ่งเอาได้จิหูว่าเขียนว่าเขียน
จ้ะ
บัดที่นี่ถ้าว่าเขียนวะเขียนจังไดเลขขึ้นอีกเขาสามตัวตรงสองตัวตลอดเวลา
อืม
ตลอดช่วงนั้นเก้างวดติดตอนนั้นวันช่วงนั้นเนาะ
คือมัน
จ้ะ
เก้างวดติดเลยท่านผู้ชมเขาจะหูได้ติดตามผมอ่ะ
คนก็หลายคนหลายความคิดเนาะครับเนาะมันมันก็
แม่นครับ
จ้ะ
บ่สามารถไป
แล้วแล้วอ่าน้ำพริกเด้อจ้ะมาจากไส
ห้ามความคิดได้
ถ้วยแก้วว่ะ
เนาะน้ำพริกเตยแจ่วจ้ะ
ถ้วยแก้วนี่คือถ้วยแก้วอ่าของปูขุนหาร
บ่
ถ้วยแก้วปูขุนหารถ้าบางบางท่านนี่ก็ช่วงนั้นก็ยังก็หกแปดหาเนาะที่มันบ่เข้าเนาะ
จ้ะ
ที่จริงอ่ะปูเพิ่นให้เที่ยวเห็นสองหนึ่งเก้าปะ
แม่น
มันมันมันอยู่ในถ้วยแก้วแล้วแต่ตาคนเบิ่ง
มันจะเป็นตัวแรก
แม่นจ้ะ
อืมให้เบิ่งเอา
เพราะว่าคนมันเบิ่งบ่คือกันก็ที่ให้ว่าไปไปโฟกัสบางหันมองเดียวมันก็ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เบิ่งเอาเด้อเพราะว่าผมก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าเฮาก็เบิ่งในในเฉพาะว่าอยู่ในถ้วยเพิ่นให้แบบนี้แต่งวดที่แล้วว่าเขาได้ได้มาหาศูนย์หา
อืม จ้ะ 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 บ่
แม่น
งวดนี้เลยจ้ะ
งวดนี้นี่ยังไม่ได้ไปทายปูเลย
บ่ได้ไปถ่าย
งวดนี้เดี๋ยวว่าสิไปอยู่ครับผมแม่น
อ๋ออยู่อยู่กับปู่บ่ นึกว่าอยู่บ้าน
บ่ไอ้ครับอยู่อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณห้าหกกิโล
อ๋อประมาณห้าหกกิโล
แต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมไปทายปูสิไปกลางคืน
โอ
ผมผม้มักแบบกลางคืนไปหาสายหลอนๆจักหน่อยไง <laughs> แม่นนะผมหลอนๆก็คือบ่บ่เชิงหลอนหรอกเพราะว่าเขาเคยมาขอโชคขอลาภของคืนเนาะ
ค่ะมักสายร้อนๆจ้ะ
ของคืนครับตามนั้นเอาตามนั้นนะเนาะพี่นะ
จ้ะ จ้าจ้า
อาจจะลืมนะครับกดติดตามไปเด้อนะหลัดมานี่ครับ
ค่ะ
นุ่มอามคนเดิมอันนี้ยังนี่
นุช Channel จ้ะ
นุช Channel นะครับผมติดตามกันไว้เด้อนะครับผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเนาะ จ้ะ มาพ่อจันจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้า
มากินน้ำก่อน
วันนี้นะคะ
วันนี้ซื้อฮานอยไม่รู้ท่านจะเมตตาไหมจ๊ะก็ขอปู่วันนี้ไปมาขอปู่ละ อ๋อ มาขอปู่ จ้า
สวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะมาด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
มาด้วยกันค่ะ
จากกรุงเทพ
ค่ะ
อืมเคยมาไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกครูบาพามา
ครั้งแรกเนาะ คะใครพามานะคะ
ครูบาค่ะ
ครูบา
จ้ะ ครูบา ปู่ผู้ชง
อ๋อค่ะ
พามาค่ะ
พามาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โชคดีเยอะไหมคะ
คุณพี่บอกเมื่อกี้ว่าสิบบาท
เห็นแล้วแต่ว่าคนนี้โชคดี
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
จ้ะก็ยังถือว่าโชคดี
ใช่ โอ้มาไกลด้วยนะคะ ท่านชมจากกรุงเทพนะคะ
จ้ะแต่ครูบาอยู่ที่สำโรงทาบนี่แหละค่ะ
ครูบาคุณแม่เสื้อสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
พอดีมาร่วมบุญกับท่านค่ะ
ค่ะ
ท่านจะสร้างพระถวายที่วัดสว่างอารมณ์สำโรงทาบ
วัดสว่างอารมณ์
ค่ะปู่
สำโรงทาบ
ปู่พระมหาจักรพรรดิปางนาคาเก้าเศียร
อืม
ท่านถวายท่านเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ
แล้วก็คนนี้ก็เป็นเจ้าภาพร่วม
อ๋อค่ะ มาด้วยกันเนาะ
ค่ะมาด้วยกันค่ะ
จากกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าโชคดีหมดทุกคนเนาะพี่เนาะ
สาสาธุสาธุสาธุในบุญค่ะ
จ้ะ จ้า
เนาะ
จ้ะ
คุณพี่เสื้อส้มเสื้อเหลืองเมื่อกี้เสียงเซียมซีได้หนึ่งแปดเลขสวยมากเลย
นี่สวย
พี่คนนี้บอก
จ้ะ
อ๋อ เสียงเซียมซีได้หนึ่งแปด ตัวเลขเข้ากันสองที่สามที่แล้วนี่
นี่จ้ะ
อ๋อ ตกออกมาสอง
เลขหนึ่งกับแปดอีกจ้ะ
อ๋อ ตกลงมาพร้อมกันเลยบอกค่ะ
ไม่ค่ะ เลขหนึ่งตกก่อน
อ๋อ เลขหนึ่งตกก่อน
ยังไงไม่อย่างนี้
อ๋อ อย่างนี้บอกหนึ่งตกก่อนเนาะ
เลขหนึ่งเลข
หนึ่งตกก่อนเนาะ เซียมซีได้หนึ่งแปดนะคะ มาเป็นครั้งแรกหมดเลยเนาะ จากกรุงเทพนะคะท่านผู้ชม มาหาหลวงปู่นะคะ มาขอโชคขอลาภขอพรนะคะหลวงปู่ มาเป็นครั้งแรกเนาะใช่ไหม
จ้ะมาเป็นครั้งแรกจ้ะ
ค่ะ มาเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชม เซียมซีได้สองตัว
จ้ะ
ตัวเลขเข้ากันกับน้องภูมิเมื่อวาน
จ้ะตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน เด็กหกขวบ
น้องบอกเมื่อวานจ้ะตัวเดียวกันเลยพี่จ้ะ
จ้ะ กลุ่มของคุณพี่นะคะ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็สำโรงทาบนะคะ สุรินทร์เดินทางมาเป็นครั้งแรกนะคะ ในวันนี้นะคะ มาขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ จะได้จากอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านผู้ชมก็มาถึงหลวงปู่แล้วนะคะ ขอให้รวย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 เฮงๆนะคะ